อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ รักขันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าห่มอันเป็นทิพย์ ต่อพระรัตนตรัย อันมีต้นศรีมหาโพธิ์ เป็นสัญลักษณ์ ตัวแทน แห่งการตรัสรู้ธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กุศลใด บารมีใด กำลังใจใด ที่เต็มแล้ว ขออุทิศให้ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา สัมภเวสีทั้งหลาย และท้ายที่สุด ขออุทิศให้ บุคคลทั้งหลาย ที่ดูแล ต้นโพอานนท์ ตั้งแต่ต้น กุศลใด ที่ข้าพเจ้าทำดีแล้ว ขอน้อมถวาย พระอานนท์ พระโมคคัลลานะ ผู้มีบุญ อันสั่งสมไว้ดีแล้ว ได้นำ เม็ดต้นศรีมหาโพธิ์ มาปลูก แล้วบังเกิด หน่อโพธิ ต้นนี้ บุญใด ที่พระอริยสาวกทั้งหลาย ได้กระทำแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมโมทนา และให้เกิดดวงตาเห็นธรรม เปรียบประดุจ พระสงฆ์ทั้งหลาย ในพุทธกาล กุศลใด ที่พระอานนท์ เป็นผู้ทรงจำพระไตรปิฎก บรรลุธรรม อันง่าย โดยการ เอนหลัง ลงนอน ขอให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุธรรม อย่างง่ายดาย ตามที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ การปฏิบัติธรรม มีทั้งง่าย และบรรลุง่าย ปฏิบัติธรรม บรรลุยาก ขอให้ข้าพเจ้า บรรลุธรรม ได้ง่ายดาย เหมือนพระอานนท์ ที่เอนหลังลงนอน แล้วเป็นภาชนะ อันประกอบด้วยความดี ตัดกิเลส เป็นสมุจเฉทประหาร ขอให้ข้าพเจ้า มีฤทธิ์ ดั่งพระโมคคัลลานะ สามารถ รู้ใจ กิเลสตนเอง ตัดกิเลสตนเอง ได้ดัง พระอรหันต์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้า มีปัญญา ประดุจดัง พระสารีบุตร สามารถ รู้อรรถธรรม และทรงพระไตรปิฎก ความรู้ ดังพระสารีบุตร นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด อธิษฐานแล้วนะ
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหติชยาสุชยมังคะเลปปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตังสุมัง
ให้ข้างบนตึงนะคะ ให้ข้างบนตึง
กัดตรงไหนพี่กัด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามัดให้นั่นก่อนให้แน่นก่อน
แล้วก็กัด
เอาข้างบนให้ตึง
มจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเต
เอาข้างบนให้ตึง
ปทาทินาปทาทินานิกตวา
เอาตลบมาอีกค่ะ ได้ได้สองรอบไหมได้รอบครึ่งไหมอย่างนั้นนะคะ เออนั่นนะคะ เอาข้างบนให้ตึงค่ะ เอาข้างบนให้ตึง แล้วก็แจกเข็มกลัดไปให้รอบๆ
เข็มกัดวันวันส่งด้วยครับ
เข็มกัดกัดผ้า
ส่งส่งมาบอลบอลกัดผ้าด้วยกัดผ้าด้วย
ให้ข้างบนตึงไว้ข้างล่างเป็นยังไงไม่เป็นไร แจกไปให้ทั่วค่ะ เข็มกลัดไม่พอมาเอาเพิ่มนะคะ
เดี๋ยว
ลื่นเลยเนี่ย เอาเอาเนี่ยแหละมันเป็นไร
คุณโยมเดี๋ยวไหนพระท่านจะมา บังสกุล
ดาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
โยมลืมตาขึ้นหน้าที่ฐานอีกทีนะ
อาติรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติชุโธอเปตวิญญาโนนิราคังวะคริงครัง
พี่อ้ำนี่ถวายความเคารพพระเดชพระคุณครับ โลกกลมเรามาเจอกันนะครับ